รู้ไหม แค่คุณเถียงบ่อยๆ คิดวนไปวนมาเรื่องไม่เป็นเรื่อง อาจกลายเป็นโรคร้ายตอนแก่ได้ ไม่ใช่แค่เครียด แต่ถึงขั้นอัลไซเมอร์ ทุกครั้งที่คุณเอาแต่โต้แย้ง ไม่ฟังใคร ยึดติดว่าตัวเองต้องถูก สมองคุณกำลังทำงานหนักเกินไปโดยไม่จำเป็น และยิ่งอายุมาก สมองจะยิ่งเสื่อมเร็ว ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ วันหนึ่งอาจลืมแม้แต่ชื่อคนที่คุณรักที่สุด หยุดก่อนจะสาย มาฟังให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม แค่หยุดเถียง ถึงช่วยรักษาสมองคุณได้จริงๆ คนแก่หลายคนไม่เข้าใจว่าการโต้เถียง คิดมาก หรือเก็บทุกเรื่องมาคิดวนๆ ไม่ใช่แค่ทำให้บรรยากาศในบ้านเสีย หรือทำให้คนรอบข้างเบื่อหน่ายเท่านั้น แต่มันกำลังทำลายสมองของตัวเองแบบช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ยิ่งอายุมาก สมองยิ่งเปราะบาง การทำให้สมองเครียดซ้ำๆ จากการยึดติดกับความคิดตัวเอง ไม่ฟังใคร หรือพยายามเอาชนะทุกคำพูดของคนอื่น เป็นพฤติกรรมที่ทำลายระบบประสาทโดยตรง โดยเฉพาะคนที่ชอบเถียงเรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา พูดแต่เรื่องเก่าในอดีต หรือเอาแต่คิดว่าคนอื่นไม่เข้าใจตัวเอง แบบนี้สมองจะเหนื่อย สารเคมีในสมองจะเสียสมดุล และมีแนวโน้มพัฒนาไปสู่โรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ได้เร็วขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันตรงกันว่า ความเครียดที่สะสมต่อเนื่องในระยะยาว และการหมกมุ่นอยู่กับความคิดด้านลบ จะทำให้สมองเสื่อมประสิทธิภาพลง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ สารเคมีที่ควรจะหลั่งเพื่อกระตุ้นความจำหรือการเชื่อมต่อของเซลล์สมองจะค่อยๆหายไป ถูกแทนที่ด้วยสารเครียดที่ทำลายสมองแบบเงียบๆ ความจำจะเริ่มหายไปทีละน้อย เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น ลืมวางของ ลืมชื่อคน ลืมเหตุการณ์ แล้วท้ายที่สุดก็อาจลืมแม้แต่หน้าคนในครอบครัว สิ่งที่น่าเศร้าคือ คนกลุ่มนี้มักไม่รู้ตัว และมักเชื่อว่า ฉันแค่พูดความจริง หรือ ฉันก็แค่เป็นคนตรงๆ โดยไม่เคยรู้เลยว่าความตรงนั้นมันกลายเป็นดาบที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ทั้งทางจิตใจและสมอง พฤติกรรมแบบนี้มักจะเกิดในคนที่ไม่ยอมปรับตัวกับสังคมหรือยุคสมัยใหม่ ยึดติดว่าต้องทำแบบเดิม ต้องคิดแบบเดิม และไม่เปิดใจฟังใคร ความยืดหยุ่นทางความคิดหายไป ความดื้อรั้นเข้ามาแทนที่ สุดท้ายก็อยู่ในโลกของตัวเองคนเดียว และเมื่อใจเครียดสมองก็เสื่อมเร็ว หลายครอบครัวเจอปัญหานี้ คนแก่ในบ้านขี้บ่น ขี้โวยวาย เถียงทุกเรื่อง ถามอะไรก็ไม่ฟัง สุดท้ายลูกหลานก็เริ่มถอยห่าง ไม่อยากคุย ไม่อยากอยู่ใกล้ พอขาดการกระตุ้นสมอง จากสังคมรอบข้าง สมองก็จะเสื่อมเร็วขึ้นอีกเป็นเท่าตัว วงจรมันวนซ้ำกลายเป็นเครียด เถียง โดดเดี่ยว สมองเสื่อมเร็ว พูดให้แรงกว่านั้นคือ ถ้ายังไม่หยุดคิดลบ เถียงทุกเรื่อง ไม่เปิดใจฟังใครเลยสุดท้ายอาจไม่ต้องเถียงใครอีก เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ และที่น่ากลัวกว่าคือ วันหนึ่งอาจเถียงไม่ออกเพราะลืมแม้กระทั่งว่าตัวเองกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เปลี่ยนพฤติกรรมป้องกันสมองเสื่อม ดังนี้ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เรามาอัปเดตทุกๆวัน หนึ่ง หัดเงียบให้เป็น อย่าตอบโต้ทุกอย่างทันที บางเรื่องไม่ต้องรีบตอบ บางคำพูดไม่ต้องโต้กลับทันที เงียบ ห้า วินาที เพื่อให้สมองได้พัก เหมือนกดปุ่มหยุดความเครียดก่อนที่สารเคมีในสมองจะหลั่งผิด สมองคนแก่ต้องการความสงบ ไม่ใช่ความวุ่นวายจากการพูดหรือโต้เถียงแบบไม่มีจุดจบ การหัดเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกปกป้องสุขภาพจิตของตัวเอง ใครพูดอะไรแรงก็ปล่อยผ่าน เหมือนน้ำไหลผ่านหิน ยิ่งตอบโต้กลับสมองยิ่งล้า ใจยิ่งร้อน แล้วทุกอย่างจะยิ่งแย่ลง เวลามีใครพูดอะไรที่ไม่ถูกใจ ให้นับในใจช้าๆ ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะพูดต่อไหม แค่เท่านี้ก็ช่วยให้ความคิดชัดขึ้นอารมณ์เย็นลง และสมองปลอดภัยจากเคมีลบๆ ที่จะพาเราแก่เร็วและหลงลืมไวขึ้น คนที่ใจร้อนมักพูดในสิ่งที่ทำร้ายคนอื่น แต่คนที่ใจเย็นมักพูดในสิ่งที่ช่วยเยียวยาทุกคน รวมทั้งตัวเองด้วย สอง หยุดเถียง หยุดคิดลบบ่อยๆ เวลาคุณโต้เถียง สมองจะหลั่งสารเครียดชื่อคอร์ติซอล ซึ่งถ้าหลั่งบ่อยๆ จะทำให้สมองล้า ความจำแย่ เซลล์สมองบางส่วนถูกทำลายแบบเงียบๆ ยิ่งคนสูงอายุ สมองจะฟื้นตัวช้ากว่าคนหนุ่มสาวมาก ถ้ายังชอบคิดลบ วนอยู่แต่เรื่องที่ไม่จบ สมองจะอยู่ในภาวะเครียดเรื้อรัง สะสมไปเรื่อยๆ วันหนึ่งอาจพัฒนาไปเป็นภาวะสมองเสื่อมโดยไม่รู้ตัว ทางออกง่ายๆคือ ถ้าได้ยินคำพูดที่ไม่ถูกใจ หรือเห็นคนพูดอะไรไม่เข้าหูยิ้ม แล้วเดินหนี ดีกว่าเอามานั่งคิดทั้งวัน ไม่มีประโยชน์ แถมทำร้ายตัวเอง สาม หัดฟังมากกว่าพูด การฟังคือการฝึกสมองอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะการฟังสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ฟังลูกหลานพูดเรื่องที่เราไม่เข้าใจ ฟังเพลงใหม่ๆ หรือเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อน สมองจะถูกกระตุ้นให้เชื่อมต่อเส้นประสาทใหม่ๆ เป็นการป้องกันสมองเสื่อมที่ดีมาก ต่างจากการพูดหรือเถียง ซึ่งเป็นการใช้ความคิดแบบซ้ำๆ ไม่ได้สร้างอะไรใหม่ ฟังมากขึ้น พูดให้น้อยลง สมองจะขอบคุณคุณเอง สี่ ฝึกสมองแบบไม่เครียด คนแก่จำนวนมากนั่งคิดแต่เรื่องอดีต วนแต่เรื่องเดิมคิดซ้ำๆ แบบไม่มีทางออกบางคนถึงขั้นฝันร้ายเพราะเรื่องเก่า แนะนำให้เปลี่ยนพฤติกรรม ลองเล่นเกมง่ายๆ อย่างเกมจับคู่ภาพ เกมคำศัพท์ อ่านหนังสือแนวเบาๆ หรือฝึกวาดภาพ ฝึกจำเบอร์โทรศัพท์ จำลำดับเมนูอาหาร ล้วนกระตุ้นสมองโดยไม่เครียด และไม่ต้องแข่งขันกับใคร พระอาจารย์เคยสอนว่าใจที่ว่างจากโทสะคือใจที่เปิดให้ปัญญาเกิด แปลว่าถ้าจิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่โกรธใครง่ายๆ สมองก็จะไม่ถูกรบกวน การจำก็จะดีขึ้นเอง ห้า ฝึกปล่อยวาง คำว่าช่างมันเถอะ เหมือนคำธรรมะง่ายๆ ที่ช่วยชีวิตได้จริง โดยเฉพาะคนแก่ที่ชอบเอาทุกเรื่องมาผูกใจ เช่น ลูกพูดไม่เพราะ โกรธสามวัน หลานไม่โทรหา คิดว่าโดนลืม ถ้ายังยึดทุกอย่างแบบนี้ ชีวิตจะเครียดแบบสะสมโดยไม่รู้ตัว การฝึกปล่อยวางคือการฝึกใจให้รู้ทันความคิดว่า เรื่องนี้ควรคิดต่อไหม หรือควรหยุดแค่นี้ ตัวอย่าง ลุงยอดเคยเป็นคนโกรธแรง หงุดหงิดง่าย ลูกหลานไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ วันหนึ่งหลานสิบขวบบอกว่า คุณตาหนูไม่อยากอยู่บ้านเลย เพราะคุณตาดุทุกวัน ลุงยอดเงียบไปครึ่งชั่วโมง แล้วตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มฝึกพูดคำว่า ไม่เป็นไร ช่างมัน ทุกครั้งที่เริ่มไม่พอใจ สุดท้ายครอบครัวก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง หก เปลี่ยนจากเถียง เป็นถามตัวเอง ทุกครั้งที่อยากจะเถียงกับใคร ลองหยุดแล้วถามตัวเองก่อนว่ามันคุ้มไหม เราจะได้อะไรจากการเถียงครั้งนี้ เขาคิดไม่เหมือนเรา แล้วไง คำถามพวกนี้จะช่วยดึงสติและป้องกันไม่ให้เราปล่อยอารมณ์นำ ถ้าเรายังฝืนเอาชนะ ยังอยากให้คนอื่นคิดเหมือนตัวเองตลอดเวลา นั่นแหละตัวจุดชนวนสมองเสื่อมแบบช้าๆ พุทธศาสนาสอนเรื่องละอัตตา หรือการลดตัวตน การอยากเอาชนะคืออัตตาอย่างหนึ่ง ถ้ายิ่งยึดว่าเราต้องถูก สมองจะเหนื่อย เพราะต้องคอยหาหลักฐานมาปกป้องตัวเองทุกครั้งที่โดนขัดใจ เจ็ด อยู่กับคนใจเย็นและมองบวก คนเราเป็นผลผลิตของสิ่งแวดล้อม ถ้าอยู่กับคนขี้บ่น ใจร้อน ติดลบ เราก็จะติดนิสัยแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าอยู่กับคนใจเย็น ชวนมองบวก ชีวิตจะสบายขึ้นเยอะ ความเครียดลดลง สมองก็ไม่ตื่นตระหนก ไม่ต้องใช้พลังไปกับเรื่องลบๆ ตัวอย่าง ยายทองอยู่กับหลานสาววัย ยี่สิบห้า ปี ที่ชอบดูหนังตลก ทำอาหารฟังเพลงเบาๆ ยายบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับหลาน ไม่เคยรู้สึกเครียดอีกเลย เพราะทั้งวันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ไม่มีใครมาถามข่าวการเมือง ไม่มีใครชวนบ่นเรื่องโลกเปลี่ยน แปด ดูแลร่างกายควบคู่กับจิตใจ การกินอาหารที่ดี เช่น ปลาแซลมอน ถั่วต่างๆ น้ำมันมะกอก ช่วยบำรุงสมองได้จริง นอนให้พอ และออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินวันละ สามสิบ นาที แต่ที่สำคัญคือใจต้องนิ่ง เพราะต่อให้กินดีแค่ไหน แต่ยังคิดลบ ยังโกรธง่ายเถียงทุกเรื่อง สมองก็ยังเสียหายเหมือนเดิม หลวงพ่อชาเคยกล่าวว่าใจดี ร่างกายก็ดีตาม หมายความว่า ถ้าใจไม่เครียด ร่างกายก็จะปรับตามอารมณ์นั้น เหมือนคนมีความสุข กินอะไรก็อร่อย หลับก็สนิท สุขภาพก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าไม่อยากกลายเป็นคนแก่ที่โดดเดี่ยว สมองเสื่อม หลงลืม และไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ต้องหยุดพฤติกรรม ชอบเถียง คิดลบ คิดวน ตั้งแต่ตอนนี้ เปลี่ยนมาใส่ใจสุขภาพสมอง ใจเย็น ฟังมากขึ้น เงียบให้เป็น ปล่อยวางให้ได้ อยู่กับคนดีๆ แล้วใช้ชีวิตแบบไม่ผูกใจ จำไว้ อัลไซเมอร์ไม่ได้มาแค่เพราะอายุ แต่มาจากพฤติกรรมที่เราทำ ซ้ำๆ ทุกวันโดยไม่รู้ตัว อย่ารอให้ความจำเริ่มหาย แล้วค่อยคิดได้ว่าต้องดูแลสมอง อย่ารอให้ไม่มีใครอยากคุยด้วย แล้วค่อยบอกว่ารู้สึกเหงา เปลี่ยนได้ เริ่มได้ตอนนี้ ไม่ต้องรอวันไหน ไม่ต้องรอใคร สุขภาพสมองมันอยู่ที่ความคิดของคุณเอง วันนี้ลองหยุดเถียงแค่หนึ่งครั้ง ลองปล่อยวางเรื่องเล็กๆ แค่หนึ่งเรื่อง ลองยิ้มแทนการพูด ลองฟังแทนการสวนกลับ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมันเบาขึ้นเยอะ ขอให้คนแก่ทุกคนใจเย็นลงวันละนิด ใจดีขึ้นวันละหน่อย มีคนรักมากขึ้นทุกวัน มีสมองสดใสจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต จำแม่น รู้ทัน ยิ้มได้ ไม่หลง ไม่ลืม และไม่เหงา